คำวัดนี้สวดมนต์นี้เป็นกรรมฐานเป็นกรรมฐานถ้าเรามีสมาธิมีสติสวดมนต์ไปก็เกิดปลาโม่เกิดความสดชื่นยิ่งถ้อยคำที่เราหมายเราจะเกิดความปลาโม,ม่ในความหมายนั้นเกิดปีติ mm hmm. เกิดยถาภูตญยานทัศนะรู้เห็นตามที่เราสวดไปครั้งแรกเราก็มาละลึกถึงพระพุทธเจ้ามีสติละลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าท่านมีคุณอะไร คุณก้าวประการที่เราสวดพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอ,อระหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ่งเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองถ้าเราพูดไปปากก็พูดใจก็คิดตามใครควรตามพุทโธสุสุโธกรุณามหันนาโวพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุดห่วงมหันนกเหมือนห่วงแห่งมหาสมุทรพระองค์ทรงมีพระมหาการุณา ความเมตตาปาณิถ้าใจมันเป็นสมาธิมีสติรละลึกตามอยู่เช่นนั้นขนลุกขนทองขึ้นมาต่อมาเราก็มารละลึกถึงคุณพระธรรมธรรมานสุสติพระธรรมอันพระผูมีพระภาคเจ้า,าตรสไว้ดีแล้วไม่ใช่พูดเฉยๆมันไม่น่าจะสงสัยสิ่งที่ท่านบอกท่านสอนมีอย่างเดียวคือเราจะต้องปฏิบัติตามระลึกถึงคุณพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบเหมือนเป็นพี่เลี้ยง มีแล้วมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามจนได้ผลคือพระสงฆ์นี่แล้วเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติต่อมาอีกเรามาแผ่เมตตาข็อยิ่งเป็นสมาธิอีกแบบเป็นกรรมฐานอีกแบบเมตตาอัปปมัญญากรรมฐานอันนี้พระพุทธเจาา้าสอนที่เราสวดกันเวลาใดยังไม่หลับก็ให้แผ่เมตตาอยู่อย่างนั้นไม่ว่าจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอน นิสินโนวาสยาโนวายาวัฏสมิกระทมิโทเอตังสติงอาทิเถยะพม,มเมตังวิฆาลังอิธัมหุนั่งอยู่นอนอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ตลอดเวลาเพียงใดที่ยังไม่หลับไปมีสติอยู่ก็ให้แผ่เมตตาไปอย่างไม่มีประมาณเช่นนั้นเป็นวิหารธรรมเป็นที่อยู่อาศัยของจิตให้จิตไปอยู่กับความเมตตาเช่นนั้น ไอ้ที่เราแพ่ไปแผ่ไปเราพูดเนี่ยมันเป็นสมาธินะมันเป็นกรรมฐานเพราะนั้นวันนี้ก็เลยพาสวดยาวหน่อยตามสมบูรณ์แบบเพื่อให้เราจะได้รู้จักคุณค่าของมันทำไมเราจึงขึ้นต้นโดยการแผ่เมตตาว่าอะหังสุขิโตโหโมิอเวโรหโหมิอพยาปโชโหโมิอนิโค ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขเถิดขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรขอให้ข้าพเจ้าจงอย่าได้เบียดเบียนผู้ใดความจริงน่าจะแปลอย่างนั้นถ้าแปลอย่างนั้นมันจะเห็นภาพชัดขึ้นในโบราณอาจารย์ท่านแปลมาอย่างนี้เสแล้วอาพยาปโชโมีจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ตอนขึ้นต้นเข้าหาังสุคิโตโฮมิขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุขตรงนี้ขอให้ข้าพระเจ้าอีกต่อไปอเวโรโฮมิทำไมไม่ขยายความมาขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวรกับผู้ใดเพื่อจะสกัดกั้นเวรในจิตในใจที่ไปโกรธคนนั่นชังคนนี้ สัตว์ูม่มันเป็นอย่างสันจักสีเนี่ยไห่จักสีหน,น้าเราทําไมไม่ไม่ขยายอภยาปชาโชโหมีขอให้ข้าพระเจ้าจงอยาได้เบียดเบียนซึ่งผู้ใดแต่เราก็เลยมาแปลว่าอยาได้มีเวนจะได้เบียดเบียนซึ่งกันละกันมันก็เลย มองไปเหมือนกันไปมองฝ่ายอื่นจริงๆแล้วการเริ่มต้นแผ่เมตตาม,มามองที่ตัวเราเราเองก็ปรารถนาความสุขเราเองก็ไม่ควรจะมีเวรกับใครเพราะใครก็ไม่ปรารถนาเวรเราเองก็ไม่ควรจะเบียดเบียนผู้ใดเพราะใครก็ไม่ต้องการให้เกิดการเบียดเบียนทีนี้ต้องมองมาที่ตัวเราก่อนเรียกว่าเห็นอกเราแล้วก็เห็นอกเขาไม่ใช่การแผ่เมตตานี่ แบบมองมาที่ตนเองและเป็นคนเห็นแก่ตัวความจริงคนเรานี่ถ้าไม่เห็นความจริงจากตนเองซะแล้วจะไปรู้จักคนอื่นได้นี่เป็นเรื่องยากมากการที่เรามาเจริญสมาธิภาวนาเรามาประพฤติปฏิบัตินี่ก็เพื่อจะรู้จักความเป็นจริงของชีวิตเราเองเมื่อรู้จักตัวเราแล้วก็จะขยายสรรพสิ่งทั้งหมดสัตว์ทั้งหลายมันก็เหมือนๆก,กันกับเรา จึงเรียกว่าเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายเกิดมาพร้อมกับกิเลสตัณหาเขาทั้งหลายมีโอกาสที่จะทำผิดพลาดได้เหมือนกันกันกบเรา